หนุ่มคอเต่ากับสาวเต่างอย เฮ้ย ไม่ใช่นะครับ กับสาวไฮเทค กลับมาอีกครั้งกับแฟชั่นนำเทรนสะสมโทเค็นเพื่อแลกในร้านค้า โอเค ก็จะเป็นชุดประมาณนี้นะครับ ซึ่งผมก็มีชุดของหนุ่มคอเต่านะ ซึ่งผมก็จับมาใส่กับชุดขาวๆเวสไตล์ขาวๆสรุปแม่งเท่เฉยครับทุกคนดูเห็นไหมนี่นะครับผม เท่เฉยอะมาเดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะไปตะลุย rank สี่สี่กันครับผมทุกคนครับ โอเคเตรียม skill แป๊บหนึ่งเราจะเอาหนุ่มไฮเทคคอเต่าไปตะลุยใน rank สี่สี่กัน มาดูซิว่าจะเท่แค่ไหนกันเชียว เป็นราชาชุดขาวเลยนะเว้ยทุกคน อุ้ยใครวะน่ะ Booyah เก้าสิบเก้าเกมเลยเหรอ ใครวะแม่งโหดจังวะ ผมชนะมาแปดตาติดแล้วนะครับผมทุกคนดูโอเคเกมนี้ก็จะเป็นเกมที่เก้าของเราคืออุ้มไม่ยอมแพ้อยู่แล้วนะครับก็ไม่คิดว่าตัวเองจะแบบมีฝีมือแบบมาไต่ลงไต่แรงสี่สี่ได้เขาเนี่ยตอนแรกคือแบบเล่นกากมากนะครับพอฝึกเรื่อยๆก็เริ่มแบบเริ่มตึงขึ้นเริ่มตึงขึ้นนิดนึงนิดนึงนิดนึงครับผมนิดนึง ขอปืนพกก่อนแล้วกันมาเดี๋ยวแม่งเจอผมไอ้ตีด้านหน้า ถ้าเราดันชาร์จเลยจะไหวป่าวะเนี่ยเฮ้ยมันดันมาแล้วว่ะรอดีกว่ารอดีกว่า รอคิวฟรีดีกว่าอ่าแล้วเพื่อนเปิดไปแล้วอ๋องกินหมาจังหวะนี้เหมือนจะมาด้วยกันนะเป็นแก๊งกินหมาแล้ววะเนี่ยแล้วทำไมเองไม่มีอะไรกินหรอวะพวกเองไปกินหมาเนี่ยบ้าไปแล้วเหมือนเขาจะกระโดดขึ้นมาครับตัวหนึ่งครับ อ้าวแล้วทีมผม ยังไงยังไงโอ้โหแม่งโดนหัวไปหนึ่งนัดแล้วว่ะ แต่มันยิงคมกว่าว่ะมันโดนไปสองหัวว่ะ แต่เพื่อนเราอยู่ด้านบนเป็นไง โบทดาวลุ่งโหจะเคลียร์ดาวลุ่งด้วย เอาละครับเพื่อนเราครับอ่องกินหมายังไงอ่องกินหมา กลับไปก่อนโอ้โหแล้วโดนบนหัวยิงและปาดมาแตกหนึ่ง แล้วยังไงก่อนก่อนก่อน ก่อนประตู ก่อนประตู โอ้โหเขาอยู่ด้านบนแต่เขาไม่ได้ช่วยเรานี่ว่ะเอ้ยโดนหัวไอ้ยา ขนาดนี้เลยเหรอวะ เอาเอาเอาไม่รีบซ้ำไม่รีบซ้ำยังไง มันมาข้างแล้ว เฮ้ย ที่ผมโหดจัดโอ้ ว้าว เทพเจ้าก่อน สงสัยผมจะต้องไปกินหมากับน้องๆแล้วแหละครับดูทรงแม่งโหดเกินอ่ะฟันคาตานะได้ทีแล้วฟันทั้งเกมเลยว่ะแล้วเมื่อกี้คือเข้าสองหัวเน้นๆนะแล้วแบบไป เอ็ม ห้าร้อยแบบไปโดนหัวอีกใช่ปะโหแม่งเหลือจะเชื่อมันเป็นแบบนี้ได้ไงเนี่ยไอ้หนุ่มคอเต่าแฟชั่นสุดหรูนำเทรนน่ะแบบไม่หล่อเลยนี่นะครับผมเฮ้ยแต่ผมว่ามันก็เท่นะ ถ้าใครแบบจะแต่งตัวเป็นสไตล์ขาวนี่คือได้เลยนะใส่เสื้อของกางเกงเออไม่ใช่ดิหัวบาวันกางเกงของ อาร์ ยู นะครับผมเออได้เลย ด้านหน้าผมดันมาหนึ่งตัวเอาแล้วเอาแล้วไอ้กอนไอ้กอน ไอ้กอนยังไงกอน เฮ้ยด้านบนนี่ว่ะ เฮ้ยดาวหนึ่งเลยเหรอ ดาวหนึ่งเหมือนกันครับผม หมายถึงว่าผมเนี่ยจะดาวไม่ใช่เขา ชุบกันยังวะ ชุบกันแล้ววะ อ้าวดาวสองแต่ตรงนี้ดึงกันอยู่
First blood.
ตัวเดียวสวยมาดิ เกมแรกน้องกรโชว์เกมนี้อุ้มเมอร์โชว์ครับผมเราคุยกันได้อยู่โชว์คนละเกมไงโชว์คนละเกมไงเดี๋ยวซื้อระเบิดกันดีกว่าครับ สี่สี่เราแบบไม่ได้ทำคลิปมานานนะก็มีน้องๆแบบขอมาเยอะเหมือนกันนะสำหรับแรง สี่สี่นะครับนานๆทีจะมาทำกันทีนะ แล้วผมว่าจะมีแผนไต่ขึ้น master อยู่นะครับห้าสิบดาวนะไม่รู้ว่าจะขึ้นได้หรือเปล่านะใครอยากดูแบบสดๆตามไปดูใน stream ได้เรามีแบบ challenge นี้อยู่เป็นโปรเจกต์ครั้งสำคัญที่อุ้มเมอร์จะไต่แรงสี่สี่ เฮ้ยไม่มีใครคุมซ้ายโอ้น้องเขาเอา skill คูมาด้วยว่ะ มันตึงเปี้ย ตึงเปรี้ยอุ้ยระเบิดมาแบบนั้นเฮ้ย ด้านข้างจะเข้าเปล่าวะ คือผมแบบเหลือเงินไม่แปดร้อยหรอวะเนี่ยไม่ได้ซื้อไอ้วอลใช่ปะ ผมดูฝั่งซ้ายดีกว่าวะ เผื่อมันเข้ามานะไม่มีคนคุมอีกฝั่งนะ ถ้ามันเข้าฝั่งนี้มาคือแบบมันตีเราง่ายเลยอะไม่มีใครเห็นอะอุ้ย snipe ว่ะ โอ้โห sniper จากฐานเขานี่ว่ะ เหมือนจะจากด้านบนนะฮะเลยเพื่อนดันไปแล้วครับจังหวะนี้อุ้มไม่มีปืนชาร์จครับไอ้อุ้มตกรถครับไปชาร์จที่สุดครับ อุ้ยมันอยู่ด้านบนน่ะ ยิงไม่ได้วะน้องเอ้ย ก่อนเอ้ยก่อน มันอยู่ด้านบนน่ะ เดี๋ยวไม่เป็นไร ผมมีระเบิดอยู่ โดนเถอะ นี่เป็นไงล่ะ ระเบิดเพื่อหวังผลเฮ้ย เฮ้ยตัวนี้ เฮ้ยมันเหลือตัวเดียวมันเหลือตัวเดียว มันอยู่ด้านบนครับผม เดี๋ยวมันก็ดึงเพื่อนเชื่อผมดิ รอเลยรอเลยเนี่ยมันกลางโคโน่ดึงเพื่อนละเดี๋ยวเราไปดึงน้องกรกันดีกว่าครับ มาแล้วเว้ยน้องชายสุดหล่อ มา ดึงกรซีเยอร์ก่อนครับ ระเบิดเราแบบแม่นจริงว่ะช็อตเมื่อกี้ ดาวหนึ่ง ดาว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  ดึงเร็วดึงเร็วเออ ความรักจากแม่ จ่อช่วยจ่อช่วย เอาแม่งเลยแม่งเลย นี่เป็นไงล่ะ เจอุ้มให้หมดแค่นั้นแหละแม่งตึงจัด สามศูนย์ชิวๆ เชือดคือเชือดครับผม ปืนชาร์จเราแบบไม่ได้ซื้อเลยเหรอสักกระบอกเดียวนี่นะ มันไม่พอปื้อซื้อปืนชาร์จอ่ะ ขอเขาได้ป่าวะ จะมีใครสนับสนุนเราวะ ไม่มีวะอ่ะผมซื้อเหตุให้น้องเขาต้องสนับสนุนโอ้จนกันหมดละไม่เป็นไรเราเป็นสาย cover ไกลอยู่แล้วไปทุกคนสาย cover ทีมสาย cover ทีม บ้านนั้นมีตัว โอ้โหแม่งเอ้ยยิงไม่ได้วะ ใช้กองไฟดีกว่าครับผม เปลืองยาจัดเลย ผมต้องแอบบนบ้านวะ แอบบนบ้านกันดีกว่าครับ เหมือนเขาอยู่ตรงบ้านฟ้าโอ้โหตรงบ้านกลางแม่งหมดเลยนี่ว่ะ บ้านกลางสามตัวสองสองตัวโอเค บ้านกลางสองบ้านกลางสองถ้ามี skill คูเนี่ยมันเล่นง่ายนะทุกคนนะเท่าที่สังเกตนะเห็นปะ ยิงไงดีวะ ยิงได้ปะ เหลี่ยมเรา เหลี่ยมเราถ้าแบบ ยิงมาแล้วแบบลงไม่ทันดาวเนี่ยเอาจริงเหลี่ยมอะไรวะเนี่ย เหลี่ยมฆ่าตัวเองตายป่ะวะเนี่ยเรามีระเบิดอยู่ครับหนึ่งลูกครับผมรอเลยรอเลย ถ้ามันวิ่งมาคือมันเสร็จแล้ว วิดาวหนึ่งวะ
First blood.
ไปวิ่ง วิ่งก่อนครับแบบพี่ตูนนะ ขอเก็บของก่อนอุ้ย snipe sniper ก็สวยดีอ้าวดาวสองแบบนี้เหมือนจะมีตัวด้านในปะ ด้านในปะน้อง ตรงไหนวะ ด้านในครับผมด้านใน โดนไปหนึ่งนัด โดนหนึ่งหนึ่งนัด หนึ่งนัด ตายเถอะเพื่อน ตายเถอะเพื่อน เฮ้ยเอามันเออมันต้องแบบนี้ดิวะ เก้าเกมติดแบบรัวๆไม่ติงนางกับใครทั้งสิ้นโอ้โหสี่ศูนย์ว่ะแม่งคือแก๊งนี้โหดนะแก๊งกินหมานะ ก็ไม่รู้ว่าจะเรียกชื่อแก๊งว่าอะไรนะครับเรียกว่าแก๊งกินหมาแล้วกันนะโหดชิบเป่งเลยวะแม่งต้นเกมคือใส่ยับอะใส่ยับยับอะผมบอกเลยยับจริงยับจังนะครับเกมนี้ก็เป็นน้องเขาได้ไปครับน้องกรณ์นะโหดจริงอันนี้ต้องยอมรับเลยกรสปิริตเอาไปหนึ่งไลค์แล้วกันนะน้องชายพอดีไม่มีอะไรให้นอกจากไรเอาไรไปกินก่อนเดี๋ยวผมขอส่องก่อนนะขอส่องในนี้ว่าแรงอะไรนะ สำหรับน้องอ่องกินหมานะ โอ้แรงแดงครับผมแรงแดงตึงอยู่นะตึงอยู่นะไอ้แคนดาวรุ่งเนี่ยใช่แคนจริงหรือเปล่าเนี่ยใช่แคนของโฟมดาวรุ่งหรือเปล่าไม่ใช่ครับผมโอ้โห